HMS Richmond F239 คือเรือฟริเกตชั้นไทย 23 ของกองทัพเรือสหราชอาณาจักร ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการทั้งทางท้องทะเลและป้องกันภัยใต้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เรือรบลำนี้เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญด้านความมั่นคงทางทะเลของราชนาวีอังกฤษ และมีประวัติการปฏิบัติภารกิจหลากหลายทั่วโลก ทั้งในเชิงรบการลาดตระเวนการคุ้มกันขบวนเรือและการบรรเทาภัยพิบัติ ข้อมูลทั่วไปของเรือ HMS Richmond HMS Richmond มีหมายเลขประจำเรือ F239 และเข้าประจำการในช่วงทศวรรษ 1990 ตัวเรือมีความยาวกว่า 130 เมตร ใช้ระบบขับเคลื่อน CODLAG ซึ่งช่วยให้เรือเคลื่อนที่ได้อย่างเงียบและรวดเร็ว เป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการตรวจจับเรือดำน้ำหรือหลบเลี่ยงการตรวจจับจากฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังสามารถรองรับเจ้าหน้าที่ประจำเรือได้หลายร้อยนาย พร้อมพื้นที่สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ประจำการบนดาดฟ้า ระบบอาวุธประจำเรือ หนึ่งในจุดเด่นของ HMS Richmond คือระบบอาวุธอเนกประสงค์เรือฟริเกตลำนี้ติดตั้งขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ ปืนหลักขนาดใหญ่และตอร์ปิโดเพื่อต่อต้านเรือดำน้ำ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการรบที่ทันสมัย สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหลายชนิดได้พร้อมกัน ทำให้เรือลำนี้มีศักยภาพในการรับมือทั้งภัยจากน้ำ อากาศและใต้น้ำ ภารกิจและบทบาทในราชนาวีอังกฤษ HMS Richmond ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถทำการรบได้หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่การคุ้มกันกองกำลังเรือบรรทุกอากาศยาน การคุ้มกันขบวนเรือสินค้าการต่อต้านการก่อการร้ายทางทะเล ไปจนถึงการบรรเทาภัยพิบัติและการช่วยชีวิตผู้ประสบเหตุในทะเล เรือเคยถูกส่งเข้าร่วมปฏิบัติการนานาชาติหลายครั้ง และถือเป็นกำลังสำคัญในความร่วมมือทางทะเลกับประเทศพันธมิตร ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีและการอัปเกรด ในตลอดช่วงเวลาที่ประจำการ HMS Richmond ได้รับการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ วิธีการสื่อสารและระบบตรวจจับสมัยใหม่เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ปัจจุบันเรือลำนี้ยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับอาวุธและยุทโธปกรณ์รุ่นล่าสุด รวมถึงการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ระหว่างเรือและกำลังรบทางอากาศ คุณค่าทางยุทธศาสตร์ของเรือรบลำนี้ นอกเหนือจากศักยภาพด้านการรบ HMS Richmond ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางทะเลของสหราชอาณาจักร เรือสามารถเข้าร่วมการซ้อมรบร่วมกับหลายประเทศทั่วโลก ช่วยสร้างความแข็งแกร่งด้านพันธมิตร และเสริมความมั่นคงในน่านน้ำสำคัญทั้งมหาสมุทรแอตแลนติก เมดิเตอร์เรเนียน และอินโดแปซิฟิก ประวัติการปฏิบัติการที่น่าจดจำ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา HMS Richmond ได้เข้าร่วมภารกิจต่อต้านการลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมาย ตรวจสอบการละเมิดน่านน้ำ และเข้าช่วยเหลือเรือพลเรือนในภาวะฉุกเฉิน เรือยังเป็นส่วนสำคัญในภารกิจดูแลความมั่นคงทางพลังงานและเส้นทางการขนส่งสินค้าระดับนานาชาติ ความอเนกประสงค์และความทนทานของเรือ ทำให้ชื่อ HMS Richmond เป็นที่รู้จักในวงการทหารเรือทั่วโลก สรุป พลังยุทธสมัยใหม่กลางมหาสมุทร HMS Richmond F239 คือหนึ่งในเรือรบที่สะท้อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความพร้อมรบ และความสำคัญขององค์การปกป้องเส้นทางคมนาคมทางทะเลระดับโลก เรือฟริเกตลำนี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่อง พร้อมเผชิญหน้าและตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ที่ท้าทายบนผืนน้ำกว้างใหญ่ ปิดท้ายเรื่องราว ด้วยศักยภาพที่หลากหลายและบทบาทสำคัญในสมรภูมิทางทะเล HMS Richmond จึงเป็นเรือรบที่ยังคงยืนหยัดอย่างภาคภูมิ เป็นหนึ่งในกำลังหลักที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงของน่านน้ำโลก และอนาคตของกำลังรบทางทะเลของสหราชอาณาจักร